ผมตั้งหัวข้ออะไรแต่รู้ว่านะการทำไม่ดีเนี่ยแล้วมัน เป็นใหญ่ ใช่ไหมใครมันจะอยากซื่อสัตย์ใช่ไหม ขี้โกงแล้วได้เป็นใหญ่อะ แล้วใครมันจะอยากซื่อสัตย์ผมเลยเป็นหัวข้อวันนี้นะครับวันนี้ประเทศนี้นะครับถ้าเรายังไม่กล้าปฏิเสธความชั่ว ยังมองว่าเรื่องความชั่วเป็นเรื่องปกติในสังคมเนี่ยครับ สังคมนี้ไม่มีทางดีขึ้นหรอกครับพี่น้อง วันนี้เด็กๆรุ่นใหม่ๆมันไม่รู้จะเอาใครเป็นแบบอย่าง ใช่ไหมครับ เพราะชนชั้นปกครองเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ ทหารตำรวจ หรือว่าหน่วยงานในการปกครองอื่นๆนะครับ ล้วนแต่มีทุจริตคอร์รัปชันจนเป็นเรื่องปกตินิสัยของประเทศนี้ ไม่ได้นักการเมืองก็โกงกินกันชิบหายไปพวงมัน โกหกตอหลดตอแหลจะเป็นเรื่องปกติ สังคมแบบนี้มันจะทำให้ประเทศไทยเจริญได้ไง เอาคุณว่าจริงไหมครับ ก็ค่านิยมของประเทศนี้คือโกงไม่เป็นไร เหมือนกับอีป้าบ้าคนหนึ่งที่บอกว่า โกงไม่เป็นไรเพราะมันทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดี นี่คือความคิดที่โคตรอัปรีย์ของประเทศนี้นะ วันนี้ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรก็เลยคุยเรื่องนี้ดีกว่า เพราะไหนๆเราก็ต้องถ่ายทอดความคิดประสบการณ์ลงไปให้กับผู้ติดตามผมได้ฟังอยู่แล้ว วันนี้คนน้อยก็คุยเรื่องชิวๆแล้วกันนะเห็นไหมครับ นี่คือผมว่าทำไมวันนี้ผมนึกอยากให้พวกเรามาช่วยกันช่วยผมด้วย ในการเปลี่ยนแปลงสังคมไทยใหม่ วันนี้ประเทศไทยแม่งโคตรเหลวแหลก ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านนี้เมืองนี้ไม่รู้ทำส้นตีนอะไรกันอยู่ คนที่มีหน้าที่ไม่ทำหน้าที่ คนที่เงินเดือนจากภาษีมีหน้าที่ช่วยประคับประคองประเทศชาติเสือกทำลายชาติซะเอง ใช่ไหม นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าผม จึงอยากจะเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ฟังว่า ถ้าเราไม่แก้เรื่องนี้นะประเทศนี้ไม่มีทางเจริญ หลายๆประเทศนะครับ เคยเลวร้ายกว่าเรานะ แต่เขากล้าเปลี่ยนแปลง เขามีผู้นำประเทศเพียงแค่คนเดียวนะครับ ที่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เขาพาประเทศเขาเจริญรุ่งเรืองได้ แต่ประเทศกูเปลี่ยน รัฐธรรมนูญมาแล้วไม่รู้กี่รอบเปลี่ยนนายกมาแล้วไม่รู้กี่คน แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนได้คือนักคุณภาพของนักการเมืองไทย ก็ยังเต็มไปด้วยคนที่ทรยศโกงกินบ้านกินเมืองอยู่ ยังเต็มไปด้วยการฉ้อฉล แย่งชิงอำนาจ แล้วคนที่ขึ้นมามีอำนาจในบ้านนี้เมืองนี้ หลายคนมันไม่ใช่คนดีอ่ะ ก็รู้อยู่ว่าไม่ แต่มันก็ขึ้นมาเป็นคนมีอำนาจแล้วก็มีชนชั้นปกครองอ่ะ แล้ววันนี้สังคมไทยเด็กรุ่นใหม่มันจะไปเรียนรู้จากใครอ่ะจะเอาใครเป็นแบบอย่าง ในเมื่อคนดีๆไม่มีใครเจริญเติบโตเลยครับ มีแต่คนชั่ว เห็นไหมสังคมมันวุ่นวายไปหมดเลย ผมไม่ได้บอกผมเป็นคนดีนะ ผมก็ไม่ได้คนดีสักเท่าไหร่หรอกครับแต่ผมไม่ชั่วเท่านั้นเอง ก็มีนิสัยเลวๆบ้าง นะครับนิสัยเลวๆก็ ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนนะผมมีเรื่องเลวๆเยอะนะแต่ผมก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดี ใช่ไหมไม่ใช่ไปควรที่จะเอาเป็นแบบอย่าง นะแต่หลายเรื่องก็ผมก็น่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีได้ ก็เลยเอาเรื่องนี้มาคุยเป็นประเด็นในฟังในค่ำคืนนี้แล้วกันครับ เพื่อจะนำไปสู่การสร้าง คนคุณภาพ มาช่วยกันเติมเต็มในสังคม นะแล้ววันนี้ผมกำลังทำพรรคการเมืองหน้าที่ผมเป็นหัวหน้าทีมยุทธศาสตร์พรรคเนี่ย ผมคิดว่านี่แหละคือกลยุทธ์ ที่เราจะสร้างชาติได้เราต้องเปลี่ยนที่ประชากร เราต้องสร้างแนวร่วม อีกฝ่ายทำอีกฝ่ายค้านแล้วทำยังไงผมขอถามพี่หน่อย ถ้าผมทำความดีผมก็ไม่เคยกลัวใครจะค้าน สิ่งที่ผมทำเนี่ยไม่ใช่ไม่มีคนด่านะ ทุกวันนี้ที่ผมไลฟ์สดอยู่ทุกวันนี้ก็มีคนด่า ใหม่ๆโดนด่าหนักกว่านี้อีกแต่ผมก็ไม่สนใจเนี่ย ผมไม่ได้ทรยศคดโกงใคร ฉะนั้นถ้านักการเมืองทำความดีจะไปสนใจอะไรล่ะครับ มึงอยากค้านก็ค้านไปนะครับ แต่ประชาชนก็อยู่ข้างคุณนะ ไม่จะต้องสนเลย ผมกล้าโม้เลยนะ ถ้าผมได้มีโอกาสไปทำหน้าที่นะ ผมไม่สนใจใครหรอก ถ้าผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำมันคือความดี ใครผมก็ไม่สนทั้งนั้นแหละ ฉะนั้นอย่ามาอ้างเลยว่ามีแต่ฝ่ายค้านมึงจะค้านอะไรกูได้ วันนี้เหมือนที่ผมไลฟ์สดเนี่ยมีคนด่าว่ามึงแม่งดีจะพูดไปแล้วโสวอตกูแค่กูไม่เคยสนใจเลย ท้ายสุดผมก็มีคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ผมใช่ไหม ดังนั้นถ้าคุณเป็นรัฐบาลเนี่ยคุณทำความดีใครก็จะค้านคุณ มีด้วยเหรอว่าทำความดีแล้วถูกค้านอ่ะ แล้วถ้าเกิดเราทำมั่นใจว่าเราทำสิ่งที่ดีๆจะสนใจอะไร ใช่ไหมมันเป็นข้ออ้างที่ทุเรศ ผมยังไม่เห็นต้องสนใจใครเลยเนี่ย จริงไหมสมัยก่อนใครติดตามยุคแรกก็เห็นมีคนด่าผมทุกวันคุณเคยเห็นผมสนไหม ฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นข้าราชการน้ำดีอ่ะคุณจะสนใจ เจ้านายสั่งให้ทำชั่วกูไม่ทำอ่ะมึงมีปัญหาป่ะ ถ้าผมเป็นนักการเมืองก็ไอ้นี่มันคือการโกงชาติกูไม่เอาอ่ะ ใช่ไหมดังนั้นโอ้ย ขอให้เรามีบทบาทหน้าที่เราทำตามหน้าที่มันดีที่สุดอ่ะ มันดีเอง ใครก็ทำอะไรกูไม่ได้ ถ้ารัฐบาลมันทำดีใครมันจะค้าน แต่คุณดูดิว่าทุกวันนี้รัฐบาลมีเรื่องไหนบ้างที่มันทำดี ช่วยบอกสักเรื่องนี้เรื่องไหนที่มันทำดี เห็นไหมดังนั้นไอ้ก็ว่าโอ๊ยทำอะไรก็ค้านได้หมดไอ้สัตว์ทำดีใครจะไปค้านมึง เอาอย่าง30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ย กูไม่เห็นมีใครค้านเนี่ย ใช่ไหมทุกคนก็เห็นดีเห็นงามหมดถึงรู้ว่ามันเป็นภาระแผ่นดินขนาดไหนแต่ทุกคนก็ทนครับ เพื่ออะไรครับ รู้ว่าไม่มีใครเราอยากป่วย การเจ็บป่วยมันเป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้ คนรวยมันมีเงินมันก็ไปรักษา มันก็มีเงินรักษาแต่คนจนก็ไม่มีเงินรักษานะมันก็น่าเวทนา เป็นความทุกข์ทรมานผมยังไม่เห็นมีใครค้านเรื่องโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคเลย เพราะรู้ว่ามันเป็นประโยชน์ มันช่วยเหลือคนยากจนได้ ไม่ใช่เพราะคนยากจนหรอกเศรษฐีหลายๆคนเหมือนกันไอ้สัตว์ บางโรคแม่งแพงๆมันก็แอบไปใช้สิทธิ์ ใช่ไหมแล้วมันก็เวลาพักฟื้นก็ไปพักฟื้นโรงพยาบาลเอกชน แต่ค่ารักษาค่าผ่าตัดใช่ไหม มันก็ยังแอบมาใช้เลยใช่ไหมครับ ใช่ไหมมีสวก็ช่างแม่งไปเลย วันหนึ่งถ้าคุณได้เห็นผมแล้วกันนะ ถ้าคุณเห็นผมในสภานะ ผมจะขอสร้างประวัติศาสตร์ เป็นนักการเมืองที่ไม่สนใจเลย นอกจากการทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ตามสิ่งที่ผมได้สัญญาไว้กับประชาชน ไม่ว่าใครทั้งนั้น แม้แต่หัวหน้าพรรคก็สั่งผมไม่ได้ถ้าสั่งให้ผมทำชั่ว ผมจะงัดเอาซะด้วย ใช่ไหมคนเราถ้าจะทำความดีไปกลัวอะไรอ่ะสวเหรอ มันจะเป็นคนเหมือนกับเราอ่ะ ก็จะถามตรงๆให้กูทำมันไม่ดียังไงมึงลองบอกกูหน่อยนะ ประชาชนไม่ได้ประโยชน์ยังไงก็คุยกันไม่ได้ไอ้ท่านมันเลวร้ายยังไงถ้ามันทำให้ประชาชนจะได้ประโยชน์ประเทศชาติเจริญขึ้น มันไม่มีเหตุผลที่จะต้องค้านเนี่ย ใช่ป่ะดังนั้นเลิกข้ออ้างแบบนี้เถอะข้ออ้างเฮงซวยอ่ะ คนเราเนี่ยใครจะมาห้ามคุณทำความดีได้ ใครจะบังคับให้คุณทำชั่วได้ มันอยู่ที่คุณอยู่แล้ว เห็นไหม แต่วันนี้คุณดูดิครับว่า ชนชั้นปกครองเนี่ย แม่งทั้งนั้นเลย ขี้โกงประวัติชั่วร้าย ใช่ไหมมีประวัติเคยทุจริตโกงกินก็ยังเป็นใหญ่เป็นโต ข้าราชการหลายคนเจริญเติบโตขึ้นมาก็เลียตีนนักการเมืองมา ไม่ได้มีผลงาน เติบโตเพราะอะไรเพราะเลียรับใช้ ก็ยังมีอยู่นะเนี่ยที่บอกสังคมไทยนะถ้าสังคมมึงเป็นแบบนี้มึงจะหล่อหลอมให้เยาวชนรุ่นใหม่ๆมันดีได้ยังไงอ่ะ มันไม่มีแบบอย่างดีๆเขาดูนี่ ผมยกตัวอย่างชีวิตตัวเองเนี่ยไหมว่า เราเป็นยังไงก็เป็นไปตามสังคมที่หล่อหลอมเรามา สมัยเด็กผมก็เกเรเกตุงไปตามเรื่องตามราวก็สภาพแวดล้อมมันบังคับให้ผมต้องเป็นแบบนั้น ผมคบเพื่อน ถ้าเราไม่เข้ากับมัน มันก็ไม่มีเพื่อนแล้วก็อยู่ตัวคนเดียวก็อยู่ไม่ได้ชีวิตในวัยเด็กไม่มีเพื่อนจะอยู่ยังไงครับเก็บกดตายห่าการมีเพื่อนมีฝูงก็ทำให้คลายเหงา เฮฮากินเหล้าเมายาไปเรื่อยกับผมแล้วก็พวกผมไม่ได้มีพ่อแม่คอยดูแลเนี่ยชีวิตผมแม่ง จบป.6 ก็พเนจรแล้วอ่ะ ดังนั้นบางครั้งเนี่ยผมก็ต้อง ไปกับสภาพแวดล้อมผมอ่ะไม่งั้นผมก็อยู่ไม่ได้อ่ะ ใช่ไหม เนี่ย ดังนั้นวันนี้เหมือนกัน วันหนึ่งผมได้ไปอยู่ในสังคมที่ ฝึกฝนให้ผมเป็นคนที่ แคร์สังคม ใช่ไหม รังเกียจ คนขี้โกงอ่ะ สังคมสอนให้ผมต้องซื่อสัตย์สุจริต แล้วผมเรียกว่าการซื่อสัตย์สุจริตเป็นเรื่องที่ปลอดภัย การทรยศคดโกงขี้โกงขี้ลักขโมยมันเป็นเรื่องที่อันตราย เพราะสังคมผมเคยสอนแล้วว่ามึง ขี้โกงเมื่อไหร่นะไม่มีความมั่นคงในชีวิตเลย แต่การซื่อสัตย์สุจริตต่างหากนะ ที่ทำให้เราอยู่อย่างมีความสุข เห็นไหม แล้วผมถูกหล่อหลอมมานี่ต้อง5 ปีเนี่ย มันจนกลายเป็นสันดานที่กลับมาอยู่เมืองไทย ผมก็ยังรู้ว่าไอ้สิ่งที่ผมทำมามันดีกว่า นิสัยแย่ๆหลายอย่าง มันเคยทำด้วยความคึกคะนองในช่วงวัยรุ่น แต่ผมมองกลับไปมันเป็นเรื่องที่เลวร้าย ผมไม่อยากทำมัน ตอนนั้นมันเด็กอ่ะ ผมก็บอกเลยผมก็ไม่ใช่เป็นบริสุทธิ์ผุดผ่องมาจากไหนในช่วงวัยรุ่นก็เกเรจะตายห่า แต่พอวันนึงเราโตขึ้นเนี่ย เรารู้นี่ว่าสิ่งที่เราทำในวัยรุ่นน่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี ผมไม่เคยนะผมดื่มเหล้าอย่างเดียวนะแต่ผมไม่เคยใช้ยาเสพติดไม่เคยลองเลยแม้แต่อย่างเดียวและไม่เคยคิดจะลองเนี่ย ถึงแม้จะเพื่อจะคะยั้นคะยอให้ลองผมไม่เอาแดกเหล้าอย่างเดียวก็มันละ กูแดกเหล้าก็พอแล้ว ไอ้ใจกูดูดบุหรี่ไม่เป็นกูเหม็นกูดูดแล้วกูอ้วกแตก จะหัดทำไมนึกว่ากูหัดแล้วกูอ้วกแตก ผมก็นั่งในวงเหล้าที่เพื่อนฝูงดูดบุหรี่แต่ผมนั่งแดกเหล้าอยู่อย่างเดียว